พามาเยี่ยมชมห้องน้ำในพระตำหนักภูพาน อยากจะบอกว่ามันว้าวมากๆเลยค่ะดูนะคะ ดูมุมนี้ ห้องน้ำแต่ละห้อง ข้างในแบบสวยมากๆนะคะ สวยมากๆอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ดูดูค่ะ ดูดูค่ะดู ข้างในก็จะเป็นแบบมี วิจิตร สวยงามนะคะ สวยงามแอบส่อง แล้วก็ที่มันว้าวจริงๆก็คือบรรยากาศห้องน้ำ นะคะ บรรยากาศดีมากที่นั่ง ที่ส่องกระจกนะคะ จะเป็นฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ งานฝีมือแล้วก็มีอันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ เซรามิกที่นั่งของเรานั่งก็จะเป็นก้อนหินนะคะ เป็นก้อนหินจริงๆ มาดูที่ อ่าง ล้างมือ นะคะ อันนี้จะบอกว่าปิด อันนี้เปิด นะคะ ดูนี่ก่อน หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยมานะคะ ผนังก็จะทำด้วยลายใบไม้ต่างๆนะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวจะลองดูมีกบนะ มีกบมีใบบัว สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูก๊อกน้ำ เราจะมาดูที่การเปิดการปิด อันนี้บอกว่าเปิดนะคะ เห็นไหมคะ มีน้ำไหลออกมา เดี๋ยวเราปิด เรามาที่นี่ แล้วก็มาที่นี่ แล้วก็ ปิด <laughs> สุดยอด สุดยอดนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะ ก็จะเป็นใบบัว มีกบน่ารัก น่ารัก อันนี้เหมือนกันนะคะ ลองทดสอบ ทดสอบ แล้วก็ปิดนะคะ เปิดปิดตรงเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะ เราเปิด แล้วก็ปิด สุดยอด วันนี้มา ถวายพระพร ในหลวงกับพระราชินีนะคะ โอ้ยชอบชอบชอบนะคะ กบน่ารัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน นะคะ ขนาดผ้าเช็ดมือ ก็ยังทำสวยงามปักนะคะ อันนี้เป็นงานฝีมือปักใส่ผ้าสวยเช่นเดียวกันค่ะ เห็นคนสวยอยู่หน้าจอ